สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ดูดวงกับพี่ป๊อบชวลันนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของชาวราศีพิจิกนะครับ ใครที่ฟังแล้วชื่นชอบก็กดติดตามได้ทางช่อง YouTube หรือว่าเข้ามาเป็นแฟนเพจกันนะครับ ในแฟนเพจ Facebook ที่ชื่อว่าดูดวงกับพี่ป๊อบชวลันณภัคสื่อกรรมนะครับ ท่านก็จะได้รับรู้ดวงของรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนรายปีนะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ ชาวพิจิกเป็นอย่างไรบ้างในฐานะที่ดาวพฤหัสนะครับท่านโยกย้ายราศีนะครับชาวพิจิกนะครับดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของการเงินเป๊ะๆเลยนะครับการเงินของท่านนะครับเดินไปสู่ภพที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับการขวนขวายนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ชาวราศีพิจิกถามว่าโชคดีเรื่องการเงินไหมโชคดีแต่ว่าท่านจะต้องขวนขวายนะครับนั่งเฉยๆไม่ได้เงินแน่นอนนะครับทำอะไรดีถึงจะได้ตังค์นะครับธนุกดุมพระสัจจะพันธุภพพันธุนะครับแปลว่ารถขายรถก็ได้นะครับทำงานเกี่ยวกับ การเดินทางก็ได้นะครับการสื่อสารก็ได้ทำงานเกี่ยวกับโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้การติดต่อประชาสัมพันธ์ชาวราศีพิจิกปีนี้ทำได้หมดและทำได้ดีด้วยนะครับ ใครที่มีบ้านนะครับเอาบ้านเป็นออฟฟิศได้เลยนะครับใครที่มีที่ทำงานนะครับก็ที่ทำงานนั่นแหละนะครับช่วงเย็นๆออฟฟิศเลิกแล้วจะขายของหน้าที่ทำงานได้หมดเลยนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารเกี่ยวกับการเดินทางนะครับปีนี้จะถือเป็นปีที่ท่านจะต้องเดินทางตลอดเวลาเลยเดินแล้วดีอดทนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ปีนี้นะครับชาวราศีพิจิกจะเป็นช่วงที่จะต้องขวนขวายเกี่ยวกับการศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับปิดกั้นตัวเองปีนี้ท่านไม่รอดแน่นอนนะครับมีอะไรศึกษาได้ที่ถูกทางกับท่านศึกษาไปเลยขวนขวายไปเลยแล้วจะดีมากนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีมันมีความหมายเกี่ยวกับการศึกษาการเรียนรู้สติปัญญาของท่านอยู่แล้วนะครับปีที่ผ่านมาท่านอ่านหนังสือท่านเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ก็ไม่ได้ผล นะครับไม่ได้แสดงผลดีแต่ปีนี้ท่านศึกษาเรียนรู้เข้าไปคลุกคลีกับการศึกษาหรือว่าขวนขวายทำอะไรใหม่ๆปีนี้จะเป็นปีที่ท่านจะประสบความสำเร็จมากๆนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งท่านสังเกตตัวเองดูนะครับปีนี้ถ้าท่านได้ยินเกี่ยวกับการไปต่างประเทศการเดินทางไกลท่านลุยได้เลยนะครับราศีพิจิกถือว่าเป็นปีที่ เปิดทางสว่างให้กับท่านนะครับข้อเสียบ้างนะครับข้อเสียปีนี้นะครับใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยอยู่ที่บ้านปีนี้ท่านจะต้องดูแลเยอะหน่อยแล้วก็เหนื่อยหน่อยนะครับในการพาท่านไปโรงพยาบาลหรือว่าดูแลท่านที่บ้านก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิตไปท่านดูไปเถอะดีแล้วนะครับ โชคลาภมาจากบ้านทั้งสิ้น นะครับถ้าอยากเล่นหวยเล่นการพนันนู่นเลยนะครับเลขที่บ้านอะไรที่เกี่ยวกับบ้านตัวเลขต่างๆที่อยู่ในสมุดที่เกี่ยวกับบ้านของท่านทำได้หมดเลยนะครับท่านเสี่ยงโชคได้เลยในปีนี้นะครับมีโอกาสถูกมีโอกาสที่จะได้บ้างนะครับไม่ถึงขนาดรวยนะครับบอกก่อนเลย ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับที่ท่านจะได้ทำบ้านใหม่นะครับที่ท่านจะได้ปรับปรุงบ้านปีนี้บ้านให้ทรัพย์กับท่านนะครับปรับปรุงแล้วดี นะครับทำบ้านใหม่แล้วดีไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากนะครับถ้ายังไม่มีตังก็แค่ขยับขยายด้วยการเปลี่ยนมุมบ้านนะครับอะไรที่เสียหายก็เลยทิ้งไปก็แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ทีนี้ช่วงสุดท้ายนะครับมาถึงกับว่ามาถึงตอนที่ว่าเราจะสวดมนต์บทอะไรดีทำบุญแบบไหนดีนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับดาวพฤหัสเกี่ยวกับคนแก่เกี่ยวกับแพทย์เกี่ยวกับหมอเกี่ยวกับโรงพยาบาลท่านก็ทำสิ่งนั้นไปนะครับปีนี้ขอให้ท่านทำบุญหนังสือสวดมนต์นะครับดีมากนะครับหนังสือสวดมนต์แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับการสื่อสารทำบุญเกี่ยวกับการสื่อสารคือทำบุญอะไรวะ ก็คือถ้าท่านมีองค์ความรู้อะไรท่านก็บอกก็สอนคนไปเป็นวิทยาทานปีนี้การบอกการสอนของท่านจะถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตมากนะครับการให้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ทวนนะครับทำบุญเกี่ยวกับแพทย์เกี่ยวกับหมอเกี่ยวกับพยาบาลทำบุญเกี่ยวกับการสื่อสารนั่นก็คือการพูดการให้การพูดการบอกในสิ่งดีๆท่านมีองค์ความรู้แบบไหนบอกสอนไปเลยไม่ต้องกักนะครับจะเป็นผลดีกับท่านมากนะครับสวดมนต์เกี่ยวกับวันพฤหัสบดีสวดมนต์เกี่ยวกับวันพุธ2แบบเท่านั้นนะครับจะสร้างผลสร้างประโยชน์นะครับสร้างโชคสร้างลาภให้กับท่านได้นะครับขอให้โชคดีนะครับชาวราศีพิจิกนะครับสวัสดีครับ